สวัสดีครับพี่น้องชาวนกเขาทุกท่านครับเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับคลิปนี้ เป็นการทดสอบนะครับตัวเพนียดที่เล่นได้12 สเต็ปอย่างที่ว่านะครับ จริงๆก็คือข้างละ4แต่ว่าก็คือล็อกอีกข้างหนึ่งให้เป็น ชานเดียวนะครับเล่นข้างเดียวก็ได้อีก4ก็เป็น12 สเต็ปนะครับตัวนี้ สมบูรณ์แบบนะครับตอนนี้ก็คือเรียบร้อยพร้อมที่จะเดินทางนะครับของน้องราชรถนะครับ ที่สั่งไว้ถือว่าตัวนี้เป็นตัวนำร่องโมเดลเลยนะครับแล้วก็หลายท่านที่สั่งเข้ามานะครับ ยังไม่เดินงานต่อเพราะว่าขอ test ตัวกลไกตัวนี้ให้จบก่อนนะครับ กำลังจะ run งานมีหลายท่านสั่งเข้ามาก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ล่าช้า เพราะบางท่านก็บอกว่าเหมือนกับ สั่งมา แล้วทำไมยังไม่ได้ทำให้เพราะว่า ตรงนี้แหละนะครับแก้กลไกตรงนี้อยู่อยากให้สมบูรณ์แบบที่สุดแล้วก็ ใบต่อไปจะได้ไม่ต้องมาแก้ซ้ำแล้วซ้ำอีกนะครับก็จะได้เห็นความ เห็นปัญหาหรือว่า ความขัดข้อง หรือว่ารายละเอียดยิบย่อยเล็กๆน้อยๆนะครับที่ติดปัญหาอยู่นะครับ มาทดสอบกันที่ สเต็ปแรกที่เป็นเสือตบตูดแล้วกันนะครับอันนี้ขึ้นแบบลักษณะเป็นเสือตบตูดสองข้างนะครับ ใส่ตะข่ายเรียบร้อยนะครับลองดูครับ ตบเรียบร้อยทำงานนะครับข้างหนึ่ง ตะข่ายรูดนะครับแล้วก็ข้างหนึ่งก็ยังค้างอยู่นะครับไม่ได้ลงด้วยกัน โอเคอันนี้คือเรียบร้อยนะครับ ลงมาแล้วก็ถุงตะข่ายทำงานตะกั่ววิ่งนะครับ ตะกั่ววิ่งอันนี้คือ แบบที่เป็นเสือตบตูดนะครับถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับตัวนี้ก็คือไม่ได้ตบ ข้างหนึ่งข้างหนึ่งก็ยังเหลือนะครับเผื่อเก็บ2แต้มได้เลยนะครับอันนี้คือหลายคนถามมาเหมือนกันว่า ข้างหนึ่งรูดแล้วข้างหนึ่งตีแล้วอีกข้างหนึ่งจะหลุดไหมอันนี้คือไม่หลุดนะครับ ชัดเจนแล้วนะครับถุงตะข่ายก็ ตะกั่ววิ่งเข้ามาชนกันนะครับทำงานครับ ถ้านกติดอย่างนี้ก็เรียบร้อยครับตะข่ายก็ทำถุงใหญ่ให้นิดนึง แล้วก็ใช้ เชือกเบอร์ใหญ่นิดนึงครับประมาณ เบอร์10เบอร์12นะครับใหญ่อยู่หน่อยนึงแต่ว่าก็เอาไว้ทนนะครับทนเลยรุ่นนี้นะครับ มาดูต่อกันที่สเต็ป2นะครับปรับเป็นที่ชันหักที่90องศานะครับ ใน90องศา แบบใช้งานจริงนะครับดูว่าจะติดปัญหาอะไรไหมนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับลงข้างเดียวนะครับอีกข้างหนึ่งก็ยังอยู่นะครับ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็คือตะข่ายรูดทำงานนะครับ ตีแปะหน้าชันแล้วก็ตะข่ายรูดทำงาน แต่ตัวนี้คอนก็คือแบบถอดได้อย่างที่บอกนะครับตัวนี้ต้องเอาสลักล็อกหรือว่าอาจจะ พันเพิ่มนิดนึงนะครับไม่อยากให้หลุดไม่เป็นไรนะไอ้ตัวนี้ก็คือ เรา พอใช้งานจริง จะเจาะรูตรงนี้ไปให้นะครับสำหรับใส่สลักเข้าไป อันนี้ test ให้ดูนะครับ step 2ผ่านนะครับกลับมาดูกันที่ step 3นะครับ ทดสอบกันชัดๆอีกรอบหนึ่งนะครับอันนี้ step 3ก็คือปรับที่45องศานะครับ พร้อมทำงานจริงนะครับ โอเค ลงข้างหนึ่งข้างหนึ่งยังอยู่นะครับ ตบแปะหน้าชานแล้วก็ตะข่ายรูดนะครับอันนี้ทำงานถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ อันนี้ตามสูตรตามที่คิดไว้เลยนะครับก็คือจะให้ลงอย่างนี้ลักษณะอย่างนี้ ตบแปะแล้วก็รูดเอาตะข่ายลงมาด้วยนะครับ ตะข่ายก็วิ่งนกก็จะอยู่ตรงถุงตรงนี้นะครับ step 3โอเคครับ ครับมาดูกันต่อที่ step ที่4นะครับก็คือแบบชานตรงทั้งสองข้างนะครับตัวคอนนี้เราจะให้กระดกเท่านี้หรือว่าต่ำกว่านี้ก็ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องดูที่ สลักด้วยนะครับว่ามันเกี่ยวมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้าเราเกี่ยวแบบ เหลือนิดเดียวคือกดคอนต่ำลงเราก็อาจจะมีโอกาสที่จะพลาดทำให้ เวลาตีข้างหนึ่งข้างหนึ่งอาจจะหลุดด้วยนะครับ ซึ่งตัวคอนถ้ายกได้ถึง อย่างนี้เลยนะครับถ้าใครที่ชอบคอนสูงก็ต้องเล่นอย่างนี้เลย แล้วก็ต่ำลงมานี้ได้ถึงประมาณนี้เลยนะครับ อันนี้ได้ก็คือยังไม่ลั่นนะครับ ข้างนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าถ้าลักษณะการทำคอนต่ำอย่างนี้นะครับ โอกาสที่พอตบข้างหนึ่งมีการสั่นสะเทือนข้างหนึ่งอาจ จะหลุดไปด้วยนะครับอาจจะตีไปด้วยนะครับ คอนนี้สามารถที่จะยกที่จะปรับ ตรงนี้ต้องใส่ใจนิดนึงนะครับสำหรับคนเล่นนะครับ เนี่ยฮะถ้าใส่ กดคอนลงต่ำนิดนึงมันก็จะเป็นอย่างนี้ครับลักษณะก็คือจะตีลงพอมีการสั่นสะเทือนก็จะ อาจจะหลุดลงมาอีกข้างหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเราใส่ลึกนิดนึง หมายถึงว่า ยกคอนให้สูงขึ้นนะครับ ยกคอนให้สูงขึ้น โอกาสที่ คันฟาดจะลงข้างเดียวก็มีสูงนะครับสมมติว่าอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ลองดูที่ประมาณนี้นะครับอันนี้ตั้งใหม่ได้นะครับอันนี้อย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียสครับเนี่ยสมมติข้างหนึ่งลงข้างหนึ่งก็ยังเหลือนะครับอันนี้ทำงานแบบ สองข้างได้เลยนะครับ นี่แหละนะครับ คืออีกอย่างหนึ่งที่บอกไว้ว่าที่อันนี้คือได้ข้างละ4นะครับได้ข้างละ4ก็จะเป็น8นะครับ แล้วอีกวิธีหนึ่งที่อย่างที่ผมบอกไว้นะครับว่า จะให้เป็น 12 สเต็ปนะครับ ใช้งานจริง 12 แบบนะครับ ก็คือ การล็อกคันฟาดนะครับ ล็อกคันฟาดข้างนี้นะครับ เวลาที่เราอยากเล่น เวลาที่เราอยากจะเล่นแค่ ข้างเดียวนะครับ อันนี้ก็เดี๋ยว เอาเชือกผูกไว้ก่อนนะครับ ทำให้ดูง่ายนะครับ อันนี้เราก็ถอดนะครับตอนนี้ถอดแล้วก็ เราก็ถอดข้างหนึ่ง นี่ครับ เนี่ยแบบอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น เหลือเพนียดอยู่ข้างหนึ่ง แล้วข้างนี้เราก็จะเล่นได้ ทั้งหมดก็คือ4 สเต็ปนะครับ ชันตรงนะครับ แล้วก็ ลงมาก็จะเป็นชันปรับที่ 45 องศานะครับ แล้วก็ปรับอีกครั้งหนึ่งเราก็จะเป็น 90 องศา อันนี้เล่นได้เลยนะครับ หรือที่ เข้าใจในความที่ว่ากระหัง ลักษณะเดียวกันนะครับ แต่กระหังก็อาจจะยกข้อ คันฟาดตัวชานรับขึ้นมาสูงหน่อยนิดนึงคอนอาจจะไม่อยู่ตรงนี้ แต่ลักษณะการทำงานนี่คือกระหังเลยนะครับ หรือ เราก็ถอดเลยเล่นเป็นเสือตัวตูดข้างเดียว อย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็คือที่ได้ 12 สเต็ปคือนี่แหละฮะ 2ข้าง 8 แล้วก็เล่นข้างเดียวก็อีก 4 ก็เป็น 12 นะครับ โอเค ใครสนใจนะครับ สนใจอยากจะได้แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ทักเข้ามาได้เลยนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นงานสั่งจองแล้วก็ต้องใช้เวลาพอสมควรนะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับท่านที่ ติดตามนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ